NAD Therapy ที่ Sparsha เท่านั้นที่ knock everything ร่างกายเราเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินอ่า
อ่าขอบคุณ
อุ้ย Sparsha เธอคือ power bank มางานที่สิบไหวเลย
พี่เปิ้ลสวัสดีครับพี่เปิ้ลสวยมากเด็กมากเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะคือไม่รู้จะแก่ไปทำไมอะเนาะเนื่องจาก
พี่เปิ้ลงานเยอะใช่ไหมช่วงช่วงเนี้ย
โอ้ยงานเยอะมากนะคะ
ได้ข่าวว่าพี่เปิ้ลแบบร้องเพลงวันหนึ่งเป็นสิบรอบใช่ไหม
ค่ะ ไม่ถึงประมาณเก้า
เก้าเก้ารอบ
<laughs> คือเหนื่อยมาก เพลงมันไม่ได้ร้องเฉยๆบางทีเราก็ต้องเต้นต้องอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวพี่เปิ้ลมาดริปวิตามินที่
ค่ะ
Sparsha ด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้โห Sparsha นี่ต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณคุณหมอมากที่ดูแลพี่มาตลอดนะคะ ที่ Sparsha เนี่ยมีตัวพิเศษนี้คือ NAD Therapy ค่ะ มันสามารถเข้าไปถึง ดี เอ็น เอ เราได้เลยนะคะ
อยากฟังแบบเพลงแบบดังๆสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับ
ค่ะ ได้เลย
ไป่ะ
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
เฮ้เฮ้ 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 เฮ้
ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟิน The red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม
เฮ้ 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 เฮ้พี่เปิ้ลค่ะพอก่อนขอ drip เดี๋ยวไป drip ก่อนแล้วค่อยร้องก็ได้
อ๋อเหรอจริงเหรออยากร้องต่อไม่ได้เหรอโอเคโอเคได้
drip ก่อนแล้วค่อยร้อง
drip ก่อนเนาะ
NAD นะคะ คืออนุพันธ์ของวิตามิน บี สาม ซึ่งเขาจะไปช่วยในการทำงานถึงระดับเซลล์เลย จะช่วยทั้งการเผาผลาญ การทำงานของฮอร์โมน ระบบประสาทและสมอง การซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่เสื่อม และช่วยสร้างเซลล์ใหม่ที่ดีขึ้น รวมถึงเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเราด้วยค่ะ
Energy พี่ความรู้สึกเหมือนแบตมันกำลังจะหมดอะพอมาอุ้ย Sparsha เธอคือ power bank เข้ามาปุ๊บ energy คือตอนนี้ energy เปี่ยมมากเลย มางานที่สิบไหวเลย NAD Therapy ที่ Sparsha เท่านั้นที่ knock everything ร่างกายเราเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินอ่า
อ่าขอบคุณพี่เปิ้ลมากครับขอบคุณคร
โอเคค่ะขอบคุณนะคัะ
บ
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูดีจริงกูยังใส่แบรนด์ new ศิลปินตัวจริงเขาเรียกกันที่ยอดวิว พวกกูรวยกันมานานมาก่อนทำเพลงถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจน